มาจ้า วันนี้จะมาทำเหมี่ยงมดแดง ซื้อเข้ามา ยี่สิบบาท มดแดงต้มแล้วจ้า ไข่มดแดงน้อยๆต้มเรียบร้อยเนาะ ต้มดินน้ำจากสองสามที นี่ต้มแล้วขัวจะมันแห้งๆเนาะ ก็มีเครื่องปรุงพริกผงน้ำปลาร้าต้มสุก แล้วก็หอมซอย แล้วก็ตะไคร้ อันนี้ปรุงรสใส่พริกผงลงไปเลยจ้า พริกผงแล้วก็ใส่น้ำน้ำน้ำปลาร้าต้มสุก แล้วก็ใส่ผงชูรสไปนิดนึง ใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึงนี่น้ำปลาร้าที่เราต้มสุกแล้วเนาะนี่ใส่ลงไปเลยจ้า คนๆๆๆๆไปเลย ดูว่าอย่างคือน่ะ ใส่น้ำปลายอบไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ตอนนี้ใส่หอมซอยตะไคร้ซอย แล้วก็ใส่ เออ ใบอะไรที่เองใส่ได้เนาะ ใบอีนุ่นแล้วก็ใส่ได้ ใบขนุนอ่อนแล้วก็ใส่ได้เนาะ แล้วก็ใส่คนๆๆๆไปเลยคนเลคนเล พอดีก็กินได้แล้วเหมี่ยงมดแดงเนาะ ซื้อเข้ามายี่สิบบาทนู่นน่ะ อย่างคือน่ะ อร่อยด้านน่ะดูว่าฝีมือ เสร็จแล้วจ้าเหมี่ยงมดแดง